อันนี้คืออย่างจ้ะ
ไข่นกยุงไข่
อ๋อ ตัวนี้บ่ ถ้ามีอีกตัวแบกหนูเนี่ยเด้อ อันตัวที่มันเป็นหัวงอกๆนะ
ต้อง
<laughs>
ไม่เปลี่ยน ก็ทำแบบนี้
ไทยนี่แหละ
อ๋อ no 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 no
พูด
ดู
บอกเลยว่าใครที่ดูคลิปนี้อยู่โชคดีมากๆ กระเทียมดองซีอิ๊วเกาหลี เครื่องปรุงมีอะไรบ้าง กระเทียมที่เราดองกันไว้เนาะ บอกเลยว่าใครทำตามแล้วจะแซ่บอีหลีค่ะ
나중에 왜냐면 넣을 데가 없어 지금. 여섯 개만 실으면 돼요. 세 가마만. 가서 뽑아.
เหนื่อย สอบละ20 กิโลค่ะทุกคน หนัก โอ้ยของดี
เอาก็ไปซื้อเรียนมาไปซื้อทุเรียนมา
ไปเข้าไป
เอาคือมีหน่วยเดียว
กล้าซื้อกินเนี่ยบ่ได้กินอย่างเดียวเลย
ฮะ โอ้ย
พอกินอ่างเทละลัง
ไป
ตัวเสียงกลัว
บอกห้องนูกับลังนี่170,000ดีจ้า มารวมเฟรมค่ะแม่
มาแล้วอ่ะ
เบิ่งหนูชิบอกเบิ่งหนูชิบอกทุกฟังหนูน่ะก็กินหนูซื้อมา3ลูกแล้วน้อง
แล้วอ่ะ
อืม
ลังหนึ่งมันมี3ลูก และก็พากันกินกับครอบครัวนั่นล่ะ ไป 2ลูก
อืม อืม
กินภายใน2มื้อเด้ กินมื้อละลูกเด้ อันนี้แบบประหยัดประหยัดมาท่านี่เหลือลูกนี่น่ะตอนแรกเสียวมาให้น้องมาท่านี่ขึ้นเปลี่ยนใจคุยกับไอชินไอ
หรือว่าจะกินอยู่ดิ
ขอกินก่อนได้มั้ยรวยนี่อย่าเพิ่งเอาไปให้น้องได้มั้ย ไอชินบอกว่าจังสิล่ะคุณอยากกินก็กินเลยว่าซั่นเดี๋ยวผมจะซื้อให้ใหม่ว่าซั่น
บ่ปีนี้หมด
บ่ได้ซื้อแล้วเอ้ย
ฮะ
กินเพื่อโซ่
มันก็แพงเนาะ
ไปกินอยู่ไทยดีกว่านั่นน่ะ
อืม
ปีหนึ่งย่างกี่ขี่สามลังย่างกี่ขี่สามลัง
ขี่อีหลีน่ะ ป้า
นี่เหรอ
กินอยู่ไทยบ่แซ่บซ้ำกินอยู่เกาหลี
เอามันก็มันอยู่ไกล
โอ้
อี
เนาะ
เรื่องจริงเด้
หยังจะสร้างอีหลี
มันไม่ได้กินง่ายๆอ่ะ
อีหยังที่อยากๆนะแต่ว่า
เออเอาไปแกะกินชิมอยู่ห้องอย่าบอกไปดูน้องกินทุเรียนก่อนแป๊บนึง <laughs> ไปดูหรือจะไปกินด้วยวะดิ
ของฝาก
อันนี้คืออย่างจาก
ไข่นกยุง
ไก่นก
ไข่นกยุง
ไข่นี่ดิ
ใหญ่
แล้วมันคือจังไข่ไก่บ่
คือกัน
ขอบคุณค่ะ แม่มันอยู่หันบ่ เดี๋ยวสิไปเบิ่ง
แต่พอมันตายแล้วไข่ดิ
อ๋อตัวนี้บ่ อันนี้เมียมันบ่
เมีย มากันตาย
ตัวผู้ ตัวผัวนี่ตายแล้วมันบ่
เออมากันตาย
เหลือแต่เมียบ่
ไข่ตัวอันพี่ปีก
เอ้าหมาคือกัดได้
มันกัดเท่านี้เด้มันน่ะตาย
มันสี่กรง
ป๊าดมันสิกงเข้าไปกัดน่ะ
เจ็ดตัว
แล้วประธานีเอาไก่มาแต่ใส่มาเลี้ยงอ่ะจ๊ะ
ของเฒ่าแก่
ของเฒ่าแก่วะโตนั่นน่ะตาฮักตาฮัก โตนั่นน่ะ
ไก่เถาเกียร์
ถ้ามีอีกตัวแบกหนูเนี่ยเด้ออันตัวที่มันเป็นหัวงอกๆนะ หัว อันน่ะ
อ๋อ
เบิ่ง
ถ้ามีอีกแบ่งนะ
ต้มมันเมื่อใดวุผม
มันมีอีกบ่บุแต่ชุดนี้มันบ่ได้อยู่นำกันนะ
ใจ
เอามีติ
อันนี้ลูกไก่นี่
หมด
อูเอา
มันกำลังแหนบอยู่
พอหนูจองตัวหนึ่งเด้อเอาบักหัวขาวๆอัน
อืม อันนี้ไก่เพิ่น เพิ่นอยากไล่หูมันขันอีหลีขันแบบ
ตัวใด
เมื่อมันคันดีเบิกนั่นน่ะบ่หัวเขาน่ะ
คันน่ะ บักหัวขาวน่ะ
อืม
เออ
มันห้องดี
อืม
อ่ะกินด้วย
ไก่แก่บ่ฮ้องเลย
สมองเพิ่นเอามาทิ้งให้เลี้ยงกันวะ
อืม
เอ้า
ที่ตอนเดิกๆนะบอกว่า
กินด้วย
โอ้
อ๋อ
เอาอันมาคันเนาะ
โอ้ต้นนี่วะ
ไป
เบิ่งให้มันบ่เอาม้วนหน้าก่อน
ไปกินทุเรียน
มันฮ้องใส่หูเด้อ
ปีละสามลังเหรอ
โอ้สุดยอดเลย
ระดับซ้อ
ซอสองหลัง
โอ้จ่อยต้องประหยัด
กินปีละลัง
จ่อยต้องประหยัด
ญาติได้ปีละสามลังอยู่เนาะเอาให้มันคือหมู่
ผมทำได้แต่
อะไรล่ะอ๋อ
ทำก่อนทำตัดก่อนอันนี้
วันเนี่ยคนเกาหลีสอนคน
ตัดหัวก่อน
ทำที่นี่ก่อน
ไทย
เออน่ะ
เออ
ตัดหัวก่อน
ตรงนี้ก่อน
โคตรตลกเลย
ใช่ใช่เออ
พี่ชินสอนคนไทยปอกทุเรียนตัดก้นก่อนตัดก้นก่อนว่าซั่น
จริงๆต้องเป็นคนไทยเลย
แต่ว่า เออมันก็ถือของเราเด้
เออแม่แต่หนูเห็นใน
ระวัง
คนไทยยังไงเขาไม่ได้กินแต่เกลือเลย
คลิปว่ามัน
ใช่เออ
เออเคยแต่สื่อเนาะ
ไอ้เรากินก่อนเนาะ
อืม
ต้อง
ปุ่น
ตรงนี้เอง
ยื่นเออไม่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 เปลี่ยนเปลี่ยนเออใช่
เปลี่ยนทาง
เอาทางนี้อีก
ทำนิดหน่อยแล้วก็ทำแบบนี้
อืม
พี่ชินทำ
เจ็บหัว
<laughs> ดีดีดีเอาแบบนี้ล่ะคนเกาหลีสอนคนไทยนี่ล่ะ
ตัดนิดหน่อยแล้วก็ ตั้ง
อ๋อ no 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 no
ปุ่น
ดูดูดูนี่ใช่ไหมต้องมีต้องทำแบบนี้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 เออเออเออ
โอเค โอ้นี่
ตามรอยตามรอย
ใช่ใช่
ได้กินมาน้อง
ต้องเข้าไปนิดหน่อยเออ ใช่ใช่
คุณนะใส่ใส่ว่าซั่น
ตามตามเออแล้วทำ
อู้ กินมาแล้วค่ะ
อืมกินมาแล้ว
ตื่นเต้น
ว่ามือหนาขนาดเลย
อืมใช่เออ
โอ้ปอกเออ
เออบีไม่เคยใส่ถุงมือนะ
โอ้โห
เนื้อหลายเนาะ
ไทยนี่
พูดอ่ะ
ได้หลาย
ว้าย
สุดดีมาก
หน่อยก่อนเขาต้องเอานี่เขาต้องเอานี่ก่อนเพีย
ที่นี่ทำทำเลยอ่ะอ๋อ
อุ้ยดีมากๆเลย
เบิ้งน้อยๆนึงกับบักไง
เดี๋ยวนี้ ขนาด เอา
นี่กินตาน้อยๆ
ถ้ากันกินแกเลยคนละภูเลย
เอาไว้ไทย
เฮ้ย
นี่
เออโอ้ย คุณ โอ้ยคือค่ะ โอ้ยคือค่ะ
ไม่ตา
ไอ้กินอะไรอย่าว่ากินอีกดิกินอีกแล้ว
เอากินก่อนกินก่อน
อืม
แซ่บปะ
ชื่นใจ
อืม <laughs> ชื่นใจ อุ้ยแซ่บเหรออืม
อร่อย
อันนี้กับนี้
อ่าเออเรากินนะกัน
แซ่บ
อืม
โอ้
เอามาแบ่งเมียพอ
แซ่บมันเย็นน้ำมันอะไร
อร่อยจริง
อืม
อืม
ใช่ไหมอืม
อืมจริง
แซ่บ โอป้า เราสั่งมาอีกอันนึงดีกว่า อืม ลังละ170,000
เก็บตังค์ดีๆนะ
อืม
ที่ร้านซื้อซื้อสองอันได้ตอนนี้ซื้อซื้อหนึ่งอันได้เข้าใจ
อืม อืมอืม ทุกคนคะ อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยจริง
แซ่บเลย
ขอบคุณเอื้อยเนี่ย มันแซ่บอีหลีขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
กราบงามงาม
กราบงามๆเดี๋ยวสิเมื่อแล้วเด้อ
ตัว
เอา
เดี๋ยวสิไปเฮ็ดกับข้าวให้พ่อปู่แม่ย่ากิน
ผมคิดดูไม่แต่งงานคนไม่เคยกินทุเรียน
ไม่ได้กินแบบนี้ ค่ะ
เพราะว่าคนพูด มีนโม ฟันกลัว
เหม็น เออใช่ใช่
ก็เลยไม่อืม
อีหลี
ก็เลยไม่เคยกิน
เขาข่าวลือมาไงไผก็ว่าบักทุเรียนเหม็นเหม็นคนเกาหลีน่ะ
อืมมันเหม็นว่ะ
แต่ไม่เหม็นหอม
แล้วก็ตะกี้น่ะเราก็บ่กล้า
ใช่ไหม
หอมมาก
กินเราก็เชื่อเขาแต่เพราะ
แต่มันก็เหม็นเนี่ยคนบ่เคยกินอาจจะว่าเหม็นเนาะ
ใช่โอ้ยอันนี้กินครั้งแรกมักเลย
แม่นวะ
อืม
ยายเราน่ะมักแบบใดรู้บ่ยายมักแบบเละๆโอ้กรอบนอกนุ่มในน่ะพี่ชินกับพี่ชอบแต่ว่าแบบเละๆน่ะโอ้ยยายนี่แบบแฉบแฉบพุ่น
บ่
<laughs> ไปโอเคเอ้ยมาก่อนนะบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
จ้าพากันกิน ให้มันมีความสุขมันแซ่บ
ขอบคุณครับ
น้ำ
กินเยอะๆ
กราบพระเถอะลูก
ครับ
이게 더 맛있다고?
네, 맛있어.
왜 더 맛있지? 껍질 때문에 그런가?
껍질로 뭐 저기 그 마늘 향을 덜 빼내서 그런가 봐. 엄청 잘 생겨 이거 마늘이. 저 집에서 우리 집 몇 개 갖고 왔는데 깨끗하더라고. 저도 작은데? 큰 거예요.
이건 좀 크다고?
올해 비가 안 와갖고.
ก็ถึงฤดูการเก็บเกี่ยวกระเทียมกันแล้วนะคะทุกคน ทุกคนรู้ไหมคะว่ากระเทียมแปลงนี้ใช้เวลาปลูกกี่เดือนถึงจะได้เก็บ ใช้เวลาปลูกตั้ง 7-8 เดือนเลยค่ะ คนเกาหลีจะนิยมปลูกกระเทียมกันในช่วงฤดูหนาวกันค่ะ เขาจะเริ่มปลูกกันตั้งแต่เดือนกันยาพฤศจิกาไม่ก็ธันวาค่ะ เพราะเป็นช่วงที่เริ่มเข้าสู่ฤดูหนาว พอปลูกเสร็จแล้วเขาก็จะพักไว้ในแปลงแบบนั้นไปเลยค่ะ แม้ว่าหิมะตกใส่ก็ไม่เป็นไร กระเทียมก็จะจำศีลอยู่ใต้ดินแบบนั้นไปเรื่อยๆ จนเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นไป อากาศเริ่มอุ่นขึ้น กระเทียมก็จะเริ่มแทงยอดแตกใบขึ้นมานะคะ อย่างสวยงามค่ะ และรากเขาจะแข็งแรงมากๆ และจะเริ่มผลิตหัวออกมาเป็นหัวที่ใหญ่สมบูรณ์ไม่มีแมลงมารบกวนแถมหัวไม่เน่าด้วยค่ะทุกคน
엄마 같이 먹어. 네.
เมื่อกี้ไม่รู้เป็นรถใครค่ะ ขับมาไวมาก แล้วก็ทิ้งกระสอบไว้ที่หน้าบ้านเราหนึ่งอัน แล้วก็ออกไปค่ะ ใส่อีโม่งสีดำ แล้วก็ใส่หมวกชาวนา แม่บอกว่าน่าจะเป็นเพื่อนของแม่นะ เพราะเขาอ่ะชอบเอากระเทียมมาให้ทุกปีเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะซอมีเมนูมานำเสนอบอกเลยว่าใครที่ดูคลิปนี้อยู่โชคดีมากๆสำหรับคนที่ชอบกินกระเทียมดองนะคะ วันนี้ซอมีเมนูกระเทียมดองซีอิ๊วเกาหลีมาฝากทุกคนค่ะ ถ้าใครได้กินซอรับรองว่าจะต้องติดใจอร่อยเหาะขึ้นฟ้าเลยค่ะทุกคน และสำหรับใครที่ไม่ชอบกินกระเทียมดอง ถ้าได้ลองกินแล้วซอเชื่อว่าจะต้องมันแซ่บมันไม่ค่อยเผ็ดเลยรสชาติมันแบบเผ็ดอ่อนๆหอมๆหวานๆเปรี้ยวๆเฮ้ยมันอร่อยอะไรอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราเข้าไปเอาสูตรกระเทียมดองจากแม่ยาข้างในครัวกันนะคะ ก่อนจะเข้าบ้านเดี๋ยวพาเดินดูกระเทียมอีกรอบนึงนะคะ คือถอนขึ้นมาแล้วหัวมันสวยอะแล้วก็วางเป็นกองไว้แบบงามงามหัวแบบใหญ่ๆเลย นี่อันนี้ใหญ่จังเลยค่ะอันนี้ใหญ่มากดูดิ อันนี้น่าจะอยู่ประมาณแบบเนี่ย2 ขีดเนี่ยนี่หัวแบบอุ้ย หัวเล็กกว่าหัวนี้ แต่ก็ยังใหญ่อยู่ดีค่ะ ที่ดินตรงนี้นะคะก็ให้คนเช่าปลูกกระเทียมแต่ว่า ไม่ได้ คิดค่าเช่านะคะแล้วแต่จะให้ก็เอาไม่ให้ก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าแม่ย่าไม่ได้ ให้เช่าเพื่อ เอาเงินหรือเอาของนะคะแกให้เช่าเพราะว่า เราไม่ได้ทำแล้วคนนี้ถ้าปล่อยไว้หญ้ามันขึ้นค่ะคนเกาหลีเขาไม่ค่อยชอบหญ้าขึ้นที่สวนนะคะ เขาก็เลยจะให้คนมาเช่าดีกว่าค่ะ แต่ว่าคุณลุงคนนี้ก็ให้ทุกปีค่ะให้กระเทียมให้เยอะด้วย ปลูกอะไรก็ให้ค่ะให้หมด ตอนแรกก็จะให้เช่าฝั่งนั้นด้วยแต่ว่าปีนี้เราปลูก มะเขือเทศแล้วก็มะเขือพริกนะคะก็เลยให้เช่าแค่นี้ แค่นี้แค่นี้แล้วก็ไปถึงตรงนู้นค่ะ 대박! 엄청 딱 맞아.
아, 이거 뭐야?
깜짝이야. มาเริ่มทำกระเทียมดองซีอิ๊วเกาหลีกันเลยนะคะเตรียมกระเทียมล้างให้เรียบร้อย1 กิโลค่ะแล้วก็เตรียมไว้เลยค่ะแล้วก็สไปซ์ขวดเล็ก2 ขวดค่ะขวดละ500 ml ค่ะ2 ขวดเตรียมไว้เลยกับน้ำส้มสายชู แล้วก็เกลือนะคะ
사이다 하나.
ใส่ได้นะ ค่ะ ใส่สไปซ์ไปเลยค่ะ1ขวดแล้วก็อีกครึ่งขวดนะคะ แล้วก็เกลือ30กรัมค่ะ น้ำส้มสายชู200กรัมค่ะ แล้วพอเกลือละลายแล้วก็เอากระเทียมลงมาเรียงใส่ในกระปุกเลยนะคะ
มันก็อยู่เด็ก
ทุกคนใช้กระปุกให้มันใบเล็กๆนะ ถ้ายิ่งใบเล็กพอดีกับกระเทียม ยิ่งจะทำให้เราใช้น้ำตรงเนี้ยเทลงมันจะเต็มพอดี เราก็เทน้ำที่เราปรุงไว้ใส่ลงไปให้เต็มเลย เอานี้ไปดันๆไว้หน่อยค่ะ เอาถ้วย กดให้กระเทียมมันจมน้ำค่ะ เรียบร้อย แล้วก็ปิดฝานะคะ ดองไว้แบบนี้5วันแล้วเดี๋ยวเรามาทำกันต่อค่ะ เวพงจิกัมมันแหลกแหยอมะ
햇빛 봐요. 이게 파란색 돼요.
ค่ะ
색깔을 파랗지 않게
อ๋อค่ะเย่
잘 해야지 까만색 햇빛 안 봐요.
เย่
이렇게.
ไอเกสโย
<laughs>
<laughs> นี่จ้ะเอาวางไว้ตรงไหนของบ้านก็ได้ค่ะ วางไว้ในบ้านนะคะ
나야 모르지. 너가 아니라면 아닌 거고. 누굴까? 궁금해지네. 손 치워줄래?
อินมาก <laughs> เป็นยาอินซีรีส์
어디 가세요? 몰라서 물어요? 알바하러 갑니다.
มาแล้ว มาค่ะทุกคนมาดูนะคะว่าเครื่องปรุงมีอะไรบ้าง กระเทียมที่เราดองกันไว้เนาะเทน้ำออกแล้วนะคะ เตรียมไว้เลยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำส้มสายชู เหล้าโซจูนะคะ นี่ค่ะเหล้าโซจูเกาหลีนะคะแล้วก็อันเนี้ยเอาอีกแล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำลูกบ๊วยดองนะคะค่ะ น้ำลูกบ๊วยดองค่ะ แล้วเดี๋ยวซอจะอธิบายไปในคลิปให้ฟังอีกรอบนึงด้วยนะคะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ อันนี้นะทุกคนก็จะเป็นซอสถั่วเหลืองเกาหลีนะ ถ้าทุกคนไม่อยากไปซื้อ เพราะว่าราคามันแพง บ้านเรามีซอสถั่วเหลืองติดครัวอยู่แล้ว ก็คือซอสฝาเขียว ใช้ตัวนั้นแทนได้เลยค่ะ ค่ะ เตรียมทุกอย่างครบเรียบร้อยแล้ว ลงมือทำกันได้เลยค่ะ น้ำลูกบ๊วยดองเทลงไปให้หมดเลยค่ะสำหรับใครที่ไม่มีน้ำลูกบ๊วยดองไม่ต้องหนักใจนะคะทำเองได้ที่บ้านเดี๋ยวซอจะบอกนะ โดยใช้น้ำผึ้ง5ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมะนาว 5 ช้อนโต๊ะ น้ำเปล่า 2 ช้อนโต๊ะ คนรวมกันและชิมรสดู จะได้น้ำที่ใช้แทนน้ำลูกบ๊วยดองทันทีค่ะ อร่อยมาก ใช้ตัวนี้แทนได้นะคะ ปริมาณเดี๋ยวซอขึ้นไว้ให้ตรงหน้าจอ แล้วก็เหล้าเกาหลี
이건 사람 다 틀려요. 자기 입맛에 맞아요.
โซจู
왜냐면 사람 짜, 안 짜, 신 거 좋아해, 신 거 안 좋아해. 이렇게 사람 다 맛 틀려요. 자기 먹고 싶어? 이렇게 넣어서 해 먹으면 돼요.
พอน้ำตาลเริ่มละลายแล้วก็ชิมรสดูนะทุกคน รสชาติ3รสค่ะทุกคน เปรี้ยวหวานเค็มค่ะ 3รสเลยนะคะ เป็นรสชาติที่แบบกลมกล่อมพอดีเลยค่ะ พอน้ำตาลละลายแล้วก็เทลงที่ กระเทียมของเราได้เลย บอกเลยว่าใครทำตามแล้วจะแซ่บอีหลีค่ะ คือแม่ย่ากะซอสได้แม่นมาก พอดีเด๊ะ <laughs> แค่นี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยค่ะ เอาถ้วยกดลงไปค่ะ ให้กระเทียมมันโดนน้ำทั่วถึง ค่ะมายอดอินหมูก็ยกฮันกุสนามโอนเลยอีกก็
일주일 먹어요.
อินจูหมูก็ค่ะ1อาทิตย์สามารถเอาออกมาทานได้ค่ะ แต่กระเทียมดองพวกนี้ทุกคนรู้ไหมว่า ยิ่งดองนานๆ ยิ่งซึมเข้าเนื้อเยอะๆ เนื้อกระเทียมเป็นสีเดียวกันกับอันนี้ค่ะ เนี่ยเป็นสีแบบสีน้ำตาลน้ำตาลนะคะ ยิ่งอร่อยนะคะ ถ้าเราแกะมากินเนื้อกระเทียมยังเป็นสีขาวอยู่แสดงว่ามันดองยังไม่ได้ มันก็คือน้ำซอสยังซึมเข้าไปได้ไม่ดีพอค่ะ ต้องให้เนื้อกระเทียมเป็นสีแบบนี้ทุกคนสีน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้แล้วออกมากินนะจะอร่อยมากเลยค่ะ โอเค <laughs> เรียบร้อยค่ะ เอามา
네?
อย่าลืม
กดติดตามกด subscribe อย่าลืมกดติดตามกด
ฮานาทูเซ
subscribe กดไลค์กดแชร์
กดแชร์
กลิ้งกลิ้ง
ด้วยนะคะ
ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
โอ้ยว่ายงามแท้
서연 많이 사랑해 주세 요.
เอามาดูเอามาสรังเงจูเซย
<laughs> 네, 감사합니다.
ค่ะไปเล็มมานะคะ ทุกคนดูได้ตั้ง2กิโลค่ะ ยังใช้ได้อยู่นะคะ เพียงแต่ว่ามันหัวขาดค่ะ เขาก็เลยไม่เอาเนาะนี่สวยมากเลยนะคะ แล้วก็ส่วนที่อยู่ข้างหน้าเราตรงนี้นะคะ คุณลุงที่มาเช่าสวนก็เอาให้เป็นค่าเช่าค่ะ และนี่คือกระเทียม ที่คุณลุงเอาให้เป็นค่าเช่าสวนนะคะ
내가 얼만큼 필요하냐 그래서 대점만 줘 그랬어.
그냥 힘들게 해가지고 돈 벌어요.
เด็กๆ คือว่าอย่างนี้นะคะ ที่ช่องของเราอ่ะ มีผู้ใหญ่ใจดี แล้วพี่เขาก็เป็น FC ของหมูปิ้งกับตังๆด้วยนะ พี่เขาส่งขนมมาให้ เป็นของว่างหมา ชื่อว่า Milk-Bone นะ Milk-Bone มีตั้ง3แบบนะ อันนี้เป็นแบบสำหรับ มินิหมาเล็กนะลูกๆ นี่หมาเล็กนะคะ แล้วก็ส่วนอันนี้เป็นแบบหมาตัวใหญ่ก็กินได้ แล้วก็ส่วนอันนี้เป็นเบคอนสำหรับคนที่แบบว่าฟันไม่ดี ฟันไม่แข็งแรงนะหรือว่าใครที่ชอบนิ่มๆนุ่มๆ ก็สามารถกินอันนี้ได้นะรู้ไหม มีแร่ธาตุตั้ง 12 ชนิด แล้วก็แถมกินแล้วไม่มีคราบหินปูนด้วย Milk-Bone มินิอันเล็กแล้วก็หลายสีสำหรับหมาเด็ก ตังๆน่าจะชอบ ตังๆชอบอันเล็กๆอ่ะตัง งำๆโอ้แซ่บอีหลีค่ะ ตังๆบอกเอาไปถมดีกว่า เอาไปเสี่ยงค่ะ ตังๆเอาไปเสี่ยง ตังๆบ่ต้องเสี่ยงเด้อมันหลายอยู่ นี่ไม่มีคราบหินปูนด้วยนะ โอ้ยรวยๆโอ้ยรวยๆก็อยากกินด้วยเห็นไหม เอาให้หมูปิ้งก่อน นี่โอ้ยแซ่บหลายแซ่บหลายตัวนี้นะเด็กๆ ตัวนี้เป็นตาแซ่บอีหลี อันนี้เป็นเบคอนนะ เด็กๆเคี้ยวง่ายอ่อนด้วยค่ะ อันนี้แบบใหญ่ อันนี้แบบเล็ก อันนี้เป็นเบคอนแบบนิ่มสำหรับหมาแบบว่าแขวบ่ดีหมาอายุหลายหมามากินนิ่มๆนุ่มๆก็คือตัวนี้เป็นเบคอนแท้ โอ้ทั้งหมดนี้ก็คือเสริมวิตามินแร่ธาตุ12 ชนิดนะคะ ให้รวยๆชิมอันหนึ่งโอ้ย รวยๆกระไดอยากกินน้ำเขาเนาะอาหารหมาทั้งดัง อร่อยไหม งำงำคำรำอันยองเซโย
이렇게. 나 고기, 나한테 고기 냄새 난다고 알려줘, 지금. 사장님, 고기 있어. 나 고기 냄새.
พี่ชินมาค่ะ พี่หมูยิ้ม พี่หมูยิ้ม พี่หมูยิ้มอันยองเซโยเซโยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ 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 무빙, 무빙.
หมูปิ้งหมูปิ้ง
무빙, 무빙. 빙.
ชอบหมูปิ้ง
ชอบหมูปิ้งเหรอ
ชอบกินหมูปิ้ง
หมูปิ้งตั้งๆมาแล้วตั้งๆวันนี้มาขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
어, 잠시만.
ขอขอบคุณขนมจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ส่งขนม Milk-Bone มาให้น้องหมากินนะคะ อร่อยมากเลยแล้วก็ดีต่อ
개사류 아니야 이거 게사류?
언 니 가 개소리 하 고
สุขภาพด้วยนะคะมีแร่ธาตุตั้ง 12 ชนิด แถมกินแล้วนะ ยังลดคราบหินปูนในช่องปากได้ด้วยนะคะ
지금 어제 썼어. ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตั้งกับหมูปิ้งใจดี บอกว่าแบ่งเพื่อนกินด้วยได้ไหม บ้านเพื่อนก็แบบว่า ตั้งค่ะใช่ไหม หมูปิ้ง หมูปิ้ง ไม่รู้อะ
ต้องไปซื้อน้ำมันก่อน
อ๋อเว้ย
กำลังแพงน้ำมัน
ทำไมคะ
ประเทศตอนนี้ไม่ดี
น้ำมันจะขึ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ราคาขึ้น
ไม่มีน้ำมันด้วย
ทุกคนเดี๋ยวเอารถคันนี้ไปเติมน้ำมันกันค่ะ คันนี้ กินน้ำมันเยอะสุดเนาะ เติมทีประมาณ 2,500 2,500 2,600อะค่ะ เต็มถัง เดี๋ยวว่าทั้งหมดเท่าไหร่คะ กินทั้งหมดเลยเต็ม 100,000 วอนใช่ไหม
100,000 วอน
2,500 ค่ะ ถ้าเติมเต็มถังก็ประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้มันกำลังมีสงครามที่มันเป็นข่าวค่ะ แล้วน้ำมันมันกำลังจะขึ้นค่ะ ดอกไม้สวยเนาะ เต็มถัง เต็มถังค่ะ
안녕하세요.
มาเซล มาเลยค่ะ
씨가 떨어져서 났어 저거. 그래서 이게 좀 <laughs> 쉬셨어? 일하시 는
ทุกคนคะ
ใช่ใช่ใช่
ซอเพิ่งรู้ว่าแม่ย่าขายที่นาไปแล้ว และข้าวที่เรากินทุกวันนี้ก็เป็นข้าวซื้อค่ะ เดี๋ยวซอจะเล่าให้ฟังนะคะว่าทำไมแม่ถึงขาย ถ้าใครได้ติดตามซอทำ YouTube ตั้งแต่แรกๆเลยก็จะเคยได้ฟังซอเล่าเรื่องแม่ย่ามีที่นาอยู่ผืนหนึ่ง แต่มันอยู่ไกลมากจำได้ไหมคะ ทุกปีเราก็จะได้ข้าวจากที่นั่น เอามาไว้ขายในร้านอาหารค่ะ แต่ว่าตอนนี้แม่ได้ขายที่นาผืนนั้นไปแล้ว เพิ่งจะขายได้ประมาณ2ปีค่ะ ถ้าวันเนี้ยซอไม่ได้ออกมาซื้อข้าวกับแม่ย่า ซอก็จะไม่รู้เลยนะคะ ว่าข้าวที่เรากินอยู่เนี่ยคือข้าวซื้อ ซอก็เลยไปถามแม่ย่าค่ะว่าทำไมถึงขายไปนะคะ
เหนื่อย สอบละ20 กิโลค่ะทุกคนหนักมาก ไม่เกี่ยวป่ะ
12개요. 네. 둘, 여섯.
ซอก็เลยถามแม่ย่าว่าทำไมถึงขายค่ะ แม่ก็ตอบสั้นๆนะคะ แม่บอกว่าเพราะอายุเยอะมากดูแลไม่ไหวก็เลยขายค่ะ แต่ซอก็รู้สึกว่า มันไม่น่าจะใช่นะคะ เพราะว่าเท่าที่รู้จักครอบครัวของเรามานะ ไม่น่าจะใช่ปัญหานี้ เพราะคนที่จะขายที่ก็1ต้องมีปัญหาเรื่องการเงิน 2ที่ตรงนั้นมีคนมาถามซื้อและให้ราคาดีเราถึงขายอะไรแบบนี้ค่ะ ซอก็เลยหันไปถามพี่ชินอีกรอบนึงพี่ชินตอบยาวกว่าแม่ย่าค่ะ คำตอบของพี่ชินน่าสนใจมากทุกคน พี่ชินบอกว่าที่ขายก็เพราะว่าต่อไปที่ดินในชนบทจะขายยาก เพราะคนในเมืองจะไม่ค่อยมาซื้อที่ดินในชนบทกันแล้ว เนื่องจากรัฐบาลมีนโยบายว่าถ้าใครมีบ้าน2หลังขึ้นไปจะต้องเสียภาษีเป็นจำนวนมากค่ะทุกคน และถ้าใครจะซื้อเพื่อเอาไปทำเกษตรก็ต้องทำเกษตรจริงๆ ห้ามซื้อไว้เพื่อไปเก็งกำไร ไม่นั้นก็จะเสียภาษีอีกอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย มันค่อนข้างมีกฎระเบียบเยอะนะคะ มีที่ดินเยอะก็ไม่ดีค่ะทุกคนก็เหมือนบ้านเรานั่นแหละ
ค่ะ
แม่ก็เลยขายออกไปเลยนะคะทุกคน และคนที่มาซื้อก็เป็นคนในหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ๆกับที่นาผืนนั้นค่ะ จบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้สำหรับ EP นี้ซอขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ใน EP ถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ